เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหน ที่นี่มันที่ไหนวะ เฮ้ย เซิร์ฟอะไรอ่ะ น่าเล่นจิตนัก มัน เฮ้ย ตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่เลย ทับลิสต์หรือที่ว่า MIST list เฮ้ย มีแค่เราคนเดียว จังหวะนี้แหละ เราต้องถือโอกาสไปสนุกหน่อยแล้ว เฮ้ย นี่คืออะไร มี PVP 1 vs 1เลยเหรอ เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้ อ๋อ ยังไม่ได้ขึ้นไปเซตเลยนี่หว่า โอเค มันต้องเซตทุก 1 ชั่วโมง 1 วัน ตอนนี้คือเวลาตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ตรงนี้คือตอนมืดแล้ว เฮ้ย นี่คือช็อปเลย เซตที่สวยงามมาก เฮ้ย ตรงนี้คือมินิเกมอะไร ใช่มินิเกมสกายวอลเปล่า ไปดูเลย เฮ้ย ใช่สกายวอลด้วย ว้าว ทับแคคิว เฮ้ย เราไม่ มันเซิร์ฟไม่ได้ อ๋อ นี่คือเซิร์ฟของ สตีฟ ครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมและวันนี้อยู่กับผมนายคุณเนมซ่า Channel นะครับก็นี่เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ ก็ได้แบบมากนะครับ ซึ่งเป็นแนวมินิเกมนะ ยศก็มีขายนะฮะ โอ้ไม่เป็นไรมากนะครับก็ plugin ทำเองหมดทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ ก็บินขึ้นไปเสร็จตรงนี้ก่อน PVP ใหม่ อ้าวเช็ด เช็ด เช็ด อ๋อ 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 no อึ๊บ อะไรวะ ไม่ใช่ อ๋อ โอเค password แล้ว ไงเดี๋ยว แบบ กูแบนที่นี่แล้วกัน KEY 1 2 4 5เดี๋ยวก็แบนชื่อนี้แล้วกัน ทับ REFAE ตึ๊บ ก็ลงมาตึ๊บแล้วก็แอด ทับ T แอด MATCH T H ตึ๊บ ก็กดตรงนี้ตึ๊บ นี่ ใช่โดน ต่อไปก็ทำมินิเกม เอาไปจบคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ทำอีกอย่างหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง ชุบ ชุบ จึ๊บ ทับ ทับ CYLIND ทับทับ enter
ว่าไปแล้วนี่ไงเอมิลี่
ไม่ใช่นี่หว่า ทับ ทับทับ
6 ปีที่อาการของฉัน อยู่ในขั้นโคม่า
D ทับเป็น จุบ
คอน้ำอย่างนั้นเหรอ
เซตตรงนี้จุดที่หนึ่ง แล้วก็
ความจริงในบ้านนี้
ทับทับ เซต98ตึ๊บ
จะโกหกเลยใช่ไหมฮะ6 ปีอย่างนั้นเหรอเธอก็ไม่ถูกเรื่องอีกแล้ว
ต้องทำผิดนี่หว่า
จำไม่ได้เหรอ
แอะ
6 ปีแล้วไม่ใช่ยังไง
แอะ ทำไม
6 วัน ใช้เวลาปีนี้คือปีอะไรปีนี้ปีอะไรอย่างนั้นเหรอโถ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 เป็นคนโลภมากฉันเคยเห็นคนตามืดบอดเพราะความโลภ
พอยนะ แล้วก็บินลงมาทึบ ทุบตรงนี้ทึบ ทับเซต ทับทับ เซต98ตึบ โอเค
อาการของฉันโคม่ามา6 ปี หมายความว่า
เดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกัน
อาการฉันโค